เรื่องต่อมาครับกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้ออกมาเสนอแนะโดยให้สัมภาษณ์ว่ากกต.ต้องออกระเบียบเอาผิดใช้นโยบายหาเสียงหลอกลวง โดยได้เปรียบเทียบกับโครงการจำนำข้าว ของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ แล้วกล่าวหาว่ามีการทุจริตทุกขั้นตอนทำให้รัฐสูญเสียเงินเป็นแสนล้าน ผมถามว่านี่คือ การออกมาให้ข่าวในลักษณะที่ ทำให้ ทางพรรคเพื่อไทย และสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียคะแนนนิยม เสียคะแนนเสียงในระหว่างที่มีพระราชกฤษฎีกาในการเลือกตั้ง วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ สอบว่านายอภิสิทธิ์เนี่ย น่าจะมี การกระทำที่หวังผล ทำเลทำลาย คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยและสมาชิกพรรคเพื่อไทย ซึ่งสิ่งที่นายอภิสิทธิ์กล่าวหาว่ามีการทุจริตและทำให้สูญเสียงบประมาณเป็นแสนล้านนั้น วันนี้ยังไม่มีการสรุป คดี ต่างๆที่ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่ยังมีไม่มีการร้องจนถึงที่สุดเพราะนั้นการที่นายอภิสิทธิ์ออกมาพูดเนี่ย ก็ไปแค่หวังผลทางการเมือง ทั้งที่ตัวเองเนี่ย บอยคอตการเลือกตั้ง ไม่เคารพเสียงประชาชน และที่สำคัญ เมื่อบอยคอตการเลือกตั้งไม่เคารพเสียงประชาชนแล้วแต่ออกมาลักษณะที่ ทำตัวน่าจะเป็นจระเข้นะครับ ขวางคลองและก็ขวางประชาธิปไตย ทั้งที่มีการขัดขวาง การลงสมัครก็ดีขัดขวาง การจะมีการเลือกตั้งสองกุมภาก็ดีวันนี้นายอภิสิทธิ์ไม่เคยห้ามปรามสมาชิกนะครับ ตั้งแต่มีการบุกโรงพิมพ์ คุรุสภา ในการที่จะไป ขัดขวางไม่ให้เขาพิมพ์บัตรเลือกตั้งนายอภิสิทธิ์ก็ไม่ดำเนินการห้ามปรามแต่อย่างใดโดยเฉพาะนายถาวรกับพวก ที่เป็นสมาชิกเป็น อดีตสสประชาธิปัตย์นะครับ วันนี้การที่นายอภิสิทธิ์ออกมาลักษณะเสนอแนะกกต.โดยออกระเบียบให้เอาผิดนโยบายหาเสียงว่าหลอกลวงนั้น และพร้อมจะดำเนินการให้ใบแดงหรือยุบพรรคการเมือง เพราะว่าเห็นว่าผ่านความเห็นชอบโดยกรรมการบริหารพรรค โดย ในลักษณะที่ ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียหายซึ่งเรื่องนี้ก็ ฝ่ายกฎหมายกำลังรวบรวมหลักฐานนะครับ แล้วก็ดูช่องกฎหมายที่จะเอาผิดนายอภิสิทธิ์ในระหว่างที่มี พระราชกฤษฎีกายุบสภาและกำหนดวันเลือกตั้งแล้วก็ถือว่าทำให้เสียคะแนนถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะครับ ผมอยากให้นายอภิสิทธิ์เนี่ยอย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ระหว่างที่มี การเลือกตั้งเนี่ยนายอภิสิทธิ์ก็รู้ว่าการออกมาให้ข่าวและทำให้ ผู้สมัครหรือพรรคที่ส่งผู้สมัครเนี่ยสูญเสียคะแนนนิยมเนี่ยหรือคะแนนเสียงเนี่ย เป็นผลเสียเนี่ยถือว่ามีความผิด ในอดีตแม้วันนี้นายอภิสิทธิ์จะไม่ลงเลือกตั้งแต่ต้องให้เคารพ ให้เกียรติ สมาชิกหรือพรรคที่ลงเลือกตั้งรวมทั้งต้องเคารพกฎหมายนะครับไม่ใช่อยู่เหนือกฎหมาย และน่าจะทำตัวอยู่เหนือกฎหมายก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้านายอภิสิทธิ์ออกมาเสนอแนะกกตให้เอาผิดนโยบายหาเสียงหลอกลวงผมอยากให้ไปดูนโยบายเร่งด่วน เก้าสิบเก้า วันทำได้จริงของประชาธิปัตย์ ตอนสมัยเลือกตั้ง นายอภิสิทธิ์เคยทำนะ สมัยที่รณหาเสียงเป็นที่เป็นหัวหน้าพรรค เก้าสิบเก้า วัน ทำได้จริง ถามว่าทำได้แค่ไหนครับ ยกตัวอย่างเรื่องเดียวครับ เก้าสิบเก้า วันจะแก้ปัญหา ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บริหารมาสองปีเจ็ดเดือน ปัญหาภาคใต้ก็ไม่สงบ แถมยังน่าจะซ้ำเพิ่มมากกว่าเดิมอีกทั้งที่ ขณะนั้นนายอภิสิทธิ์เองมีสมาชิกที่เป็นสสในภาคใต้ แทบจะยกทั้งภาค และมีฐานเสียงในภาคใต้มากที่สุดแต่ไม่เคยแก้ปัญหาเพราะนั้นกรณีที่จะเสนอแนะกกต ให้ออกระเบียบเนี่ย ก็ควรจะไปดูพฤติกรรมในอดีตของตัวเองซะก่อน อย่าลักษณะเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะครับ ไม่ลงเลือกตั้งพูดอะไรก็ได้ แต่ลักษณะอย่าจำความจากความจำสั้น เก้าสิบเก้า วันนั่นคือตามหลอกหลอนนายอภิสิทธิ์อยู่ นะครับ